สบายดีท่านผู้ชมที่เคารพสบายดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สาวน้อยลำเพลินโชว์ มาในคลิปนี้เป็นคลิปเดือดคลิปฮ้อนอีกแล้วอยู่ในบ้านฮัก อ่าหลังหนึ่งของศิลปินคนหนึ่งเนาะท่านผู้ชมอันนี้เจบ่าวลาวขอ ขอบ่เอ่ยชื่อถึง เนาะแต่จะเอาเรื่องราวในการ เขาเจ้าคุยเขาเจ้าแซดกันอยู่ในกลุ่มบ้านฮักมาเล่าให้ฟังคือปัจจุบันนี้บ้านฮักหลังนั้นเกิดความบ่พอใจต่อผู้บริหารของวง สาวน้อยเพชรบ้านแพงและวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ ก็เนื่องด้วยความว่าเนาะ ระยะที่ผ่านมานี่จะมีการโพสต์ทีทีเกินไปบรรดาผู้บริหารของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง อ่าบ่ว่าจะเป็น ทั้งผู้จัดการมาเดียวเนาะถูกส่งไปบริหารอยู่ทั้งวงสองก็ได้โพสต์ขึ้นมามีการเคลื่อนไหว และล่าสุดก็เป็นทั้งบอสใหญ่บอสโจก็ได้โพสต์ขึ้นมา เนาะโพสต์ขึ้นมาตำหนิติเตือนแล้วก็มีหลายคนที่ลากดึงเรื่องนี้ไปพ่วงใส่กับศิลปินของตนเองฮักไปพ่วงใส่กับศิลปิน อ่าของตนเองชื่นชอบหาว่าผู้บริหารท่าน จงใจจงแจ้งโจมตีคนของตนเองเนาะ แต่ถ้าย้อนกลับคืนไปพวกเจ้าคือบ่คิดแน่ว่าก่อนผู้บริหารจะออกมาโพสต์ มันต้องมีต้นปลายสาเหตุมันต้องมีเหตุมันจึงเกิดมีผล ถ้าอยู่ซื่อๆจะให้ผู้บริหารออกมาโพสต์เขาก็สิหามันเป็นคนบ้าที่ ก่อนผู้บริหารจะโพสต์ตำหนิติเตือน ไปยังเรื่องใดเรื่องหนึ่งมันต้องมีเหตุมีผลเกิดขึ้นมาก่อนแล้ว ถ้ามันบ่เกิด ถ้ากลุ่มของ เอฟ ซี ซุมเจ้าบ่สร้างปัญหา ผู้บริหารจะออกมาโพสต์เฮ็ดหยัง ยกตัวอย่างคือผู้จัดการมาเดียวออกมาโพสต์มี เอฟ ซี มีพ่อฮักแม่ฮักของศิลปินบางคนที่เป็นคนสร้างปัญหาเป็นโตยุยงให้ศิลปินเดินทางผิด เราออกมาโพสต์แนวนี้แสดงว่าเรามีข้อมูลอยู่แล้วเราฮู้อยู่แล้ว ว่าเป็น เอฟ ซี ของศิลปินคนใดว่าเป็นพ่อฮักแม่ฮักของศิลปินคนใด กำลัง พยายามเข้าไปคอมเมนต์ ช่วงศิลปินไลฟ์สดช่วงศิลปินออกแสดง เรามีหูมีตาเรามีตีนมีมือเราก็ต้องไปกวดสอบเราเห็นเราฮู้แล้ว เราจึงเอาจุดนั้นมาโพสต์เตือนศิลปินโพสต์เตือนพ่อฮักแม่ฮักต่างๆ สัมผัสว่าไปหาว่าเขากล่าวหาไปหาว่าเขาโจมตีตนเองทั้งๆที่เขาเป็นผู้บริหาร ผู้บริหารนี่จะฮักลูกน้องหมดทุกคนอยู่แล้วอยากให้ลูกน้องมีอยากให้ลูกน้องดังหมดทุกคน ลูกน้องยกตัวอย่างมีสองร้อยคนถ้าลูกน้องดังหมดทั้งสองร้อยคนวงก็ดัง งานก็หลาย ไผสิบ่อยากให้ลูกน้องดังหมดทุกคน พวกเจ้าเอาสมองใดคิด ตัวเองสร้างปัญหาตัวเองเฮ็ดบ่ดี ผู้บริหารเขาโพสต์มาตำหนิติเตือน สัมผัสว่าไปโพสต์ พากันไปโพสต์เว้าขวนหวหน้าจะจองล้านจองผลาญหวหน้า หาว่าบ้านฮักหลังนี้ถือพระพรหมแนวนั่นแนวนี้ เป็นบ้านฮักศักดิ์สิทธิ์ ถ้าผู้ใดจะหวังจ้อมโจมตีผู้ใดจะตำหนิ กรรมมันจะตามสนอง กรรมมันจะทำงาน พวกเจ้าเว้าแนวนี้หมายความว่าพวกเจ้า สาปแช่งหวหน้าวง สาปแช่งเจ้าของวงใด เป็นหยังพวกเจ้าคือบ่คิดแน่ ถ้าพวกเจ้าเฮ็ดแนวนี้ถ้าเจ้าของวงเป็นหยังไปนี่ศิลปินพวกเจ้าสิเอาเวทีใดยืนทำมาหากิน และเวลาคนอื่นเฮ็ดคลิปตอบโต้ด่าพวกเจ้าแม่ พวกเจ้าสอดบ่มัก หาว่ากัดบ่ปล่อยแนวนั่นแนวนี้ แต่เบิ่งพวกเจ้าเฮ็ดเบิ่งดูล่ะ โจมตีไปใส่หวหน้าวงโจมตีไปใส่ผู้บริหารมันสมควรบ่ล่ะพวกเจ้าเป็นลูกน้อง สิ่งใดผิดผู้บริหารก็ว่าผิด เขาเป็นเจ้าของวงเขาเห็นว่ามันบ่เหมาะสม เขาก็ออกมาตำหนิติเตือนติอันสิบ่ให้หวหน้าด่าติสิปล่อยให้ลูกน้องกินเหล้าเบเลเซเมาขึ้นคอนเสิร์ตก็บ่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเออแต่ละมื้อกัดแซะผิดเถียงกันอยู่หั่น เออแต่ละมื้อ เอฟ ซี ก็พยายามซุกยู้ผลักดันอันยั่วให้แต่ศิลปินหั่นเดินทางที่ผิดแล้วคันผู้บริหารเห็นแล้วนี่แล้วบ่เฮ็ด นั่นหมายความว่าผู้บริหารบ่มีประสิทธิภาพผู้บริหารบ่ฮักลูกฮักเต้า อันเขาออกมาตำหนิติเตือนถูกต้องแล้ว เขาออกมาตำหนิติเตือนออกมาเว้าออกมาว่าเพื่ออยากให้ศิลปินเดินในทางที่ผิดเดินตามทางที่ผู้บริหาร วางไว้เดินตามแนวทางของวงวางไว้แล้วชีวิตศิลปินจะมีความเจริญ จะมีการมีงานหลายขึ้น เขาสร้างวงมาน่ะเพื่อหยังเพื่ออยากให้วงมีงานมีการ มีเงินไหลเข้ามาเมื่อมีงานแล้วศิลปินก็มีเงิน ถ้าพวกเจ้าบ่ให้ผู้บริหารตำหนิติเตือนนักร้องเลยจักน้อย บ่ให้โจมตีนักร้องเลยจักน้อยบ่ให้ด่านักร้องเลยจักน้อย วงก็พังวงพังแล้วสิเอาเงินไสมากินสิเอางานไสเข้ามา ถ้าพวกเจ้าฮักองค์กรพวกเจ้าต้องฟังเสียงหวหน้าฟังเสียงผู้บริหารแน่ บ่ฟังเฮ็ดจั่งใดเงินลงทุนไปบ่แม่นน้อยๆบ่แม่นเป็นครึ่งร้อยล้านแม่นบ่ ถ้ากรณีว่าวงนี้ล้มละลายไผสิเอาเงินมาใช้แทนบอสโจ ผู้ลงทุน ฉะนั้นบอสโจเราต้องฮักองค์กรเราตี้เราเป็นผู้ลงทุน สิ่งใดจะนำพาวงลงเหว เลาก็ต้องออกมาเว้า ออกมาว่า ออกมาด่า ออกมาเตือน บ่แม่นสิให้เลามิดอยู่ เจ้าเป็นลูกน้องเขา สิบ่ให้เขาด่า บ่ให้เขาตำหนิจักหน่อยเลยหวา มันก็เป็นไปบ่ได้ เจ้าก็เป็นคนนึงที่อายุน่าจะแก่แล้ว บรรดา เอฟ ซี ต่างๆก็ได้ เจ้าก็ควรฮู้ และเจ้าก็สิเคยเฮ็ดเวียกนำบริษัทนั้น ห้างห้างนี่ ห้องการนั้นห้องการนี้ ออฟฟิศนี้ออฟฟิศนี้ พวกเจ้าก็น่าจะฮู้ การที่เป็นลูกน้องคนอื่นนี่นะ เฮ็ดผิดหวหน้าก็ต้องด่า เฮ็ดผิดหวหน้าก็ต้องเอิ้นมาตักเตือน บ่เคยมีบริษัทใดที่ว่าบ่เคยด่าลูกน้อง บ่เคยด่าสมาชิกในองค์กรตนเอง ถ้าพวกเจ้าเฮ็ดถืก เขาก็เอาโบนัสให้ ส่งเสริมให้ เอาทิปให้ ผู้ใดเฮ็ดผิดเขาก็ต้องออกมาด่า ออกมาตักเตือน มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ถ้าเขาบ่เฮ็ดแนวนี้ องค์กรของเขามันก็ไปบ่รอด มันจะตกต่ำลงไปติ๊กๆ ด่าเพื่อให้พวกเจ้ามีแฮงผลักดัน ด่าให้พวกเจ้ามีจิตมีใจสู้การสู้งาน ถ้าบ่อยากให้เขาด่า บ่อยากให้เขาตำหนิ พวกเจ้าต้องเฮ็ดดี เปลี่ยนแนวคิด เปลี่ยนการกระทำ อันนี้ด้วยความฮักความแพงเด้อพวกเจ้า ตอนนี้อย่าว่าคนอื่นบ่ฮู้ พวกเจ้ากำลังเกาะกลุ่มกันสาปแช่งผู้บริหาร เกาะกลุ่มกันเว้าขวัญผู้บริหาร ซ้ำบ่หนำบอกว่าเอาพรหม เอาพระอินทร์พระพรหมมาอ้างอีกตื่ม ว่าตัวนี้ได้รับการคุ้มครองจากพระอินทร์พระพรหมแนวนั้นแนวนี้ ลองเอามาเสกมาใส่เจบ่าวลาวพี้ดู ข่อยสิตายบ่ ลองเบิ่งนี่ ข่อยแฮงมักตัวเรื่องนี้ เอามาเบิ่งดู คันว่าบ้านฮักพวกเจ้า ว่าพระอินทร์พระพรหมของพวกเจ้าเก่งแข็ง เสกมันข้ามน้ำของมาหาข่อยพี้ เสกมา ผู้บริหารเขาเว้าแนวนั้นน่ะ พวกเจ้ายังบ่มักผู้บริหาร ในเมื่อพวกเจ้าบ่มักผู้บริหาร ก็พากันออกไป คือบอสโจว่า ไปตั้งวงให้เขาติ ข่อยเคยเว้าแล้ว มีรถขายรถ มีเฮือนขายเฮือน มีดินขายดิน ตั้งวง พากันเฮ็ดเนาะ อย่าสู่เอาเพิ่นมาอยู่นำวงผู้อื่น เอามาอยู่นำวงผู้อื่นก็หาว่าผู้อื่นบ่ฮัก หาว่าผู้อื่นโจมตี หาว่าผู้อื่นมาด่า ผู้บริหารเขาออกมาเว้า พวกผู้บริหารบ่เคยเอ่ยชื่อนักร้องคนใด พวกเจ้าเป็นหยังต้องเดือดร้อนใส่โต นั่นหมายความว่าพวกเจ้าเป็นผู้เฮ็ดบ่ พวกเจ้าเป็นผู้คอมเมนต์ เป็นผู้แซะบ่ เป็นผู้สร้างปัญหาบ่ บ้านฮักศิลปินคนอื่นมีถมเทไปอยู่วงสาวน้อยลำเพลินโชว์ บ่เห็นบ้านฮักหลังใดของศิลปินคนอื่นออกมากระเตื้อง ออกมาเว้ามาว่า ออกมาเดือดร้อน มีแต่บ้านฮักของอ่าแดนเซอร์คนนี้ออกมากระเตื้อง ออกมาเดือดร้อน นั่นหมายความว่าพวกเจ้ากินปูฮ้อนท้องเนาะ ศัพท์ภาษาลาวเว้าว่า เอา คลิปนี้เจบ่าวลาวเอามาเว้านี่ คันบ่ออกมาเว้ามันก็มันก็อดบ่ไหวหั้นน่ะ อยู่บ่อยู่หยัง ผู้บริหารบ่ได้เอ่ยชื่อผู้ใด เฮ็ดแนวใดว่าว่าผู้บริหารตำหนิติเตือนไปใส่โต ว่าผู้หาผู้บริหารหักหลังซังเบี่ยง ฮักลูกบ่เท่าเทียมกัน นั่นแสดงว่าพวกเจ้าเป็นผู้เว้าแท้ตั๊วเนาะ เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ ไผมีความคิดความเห็นแนวใดก็ส่งมา คอมเมนต์มาเนาะ พร้อมที่จะเอาไปเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ไผมีความคิดความเห็นตำหนิติเตือนแนวใดก็ส่งมา คลิปนี้ฝากส่ำนี้แหละเนาะ สบายดี